ตอนนี้น้องเรืออารมณ์ดีแล้วนะคะพีนเซ๊ะนัาา่งเรือสบายเจ้อือจ้า <c oughs> <c oughs> อ,อ,อ,อร่อยไหมพี่ไมิลาป้อนน้องใช่เหรอพ่อพี่มิลาใจดีจังเลยโอ้ยอันนี้ก็เหมือนนะ้ำแข็งเลยอันนี้ก็เหมือนนะ้ำอ่ะเลยน้องรออยู่น้องอยากให้ป้อนอ <t> <laughs> à đủ, đủ, đủ. Wow, <cười> wow, <cười> đi ngay vào ồ